สาลิกามาคุย อี พี ที่ เก้า กับผมออฟชัยนนท์ครับ วันนี้มีข่าวต้องมาอัปเดตกันก่อนเลยครับ นั่นก็คือนิวคาสเซิลได้ประกาศแต่งตั้งผู้อำนวยการด้านกีฬาของสโมสรคนใหม่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับ ชายคนนี้ชื่อว่าแดนแอชเวิร์ธครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับว่าแดนแอชเวิร์ธนี่เป็นใครและตำแหน่งผอ.กีฬานั้นสำคัญขนาดไหน ติดตามชมพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนิวคาสเซิลได้ประกาศแต่งตั้งอย่างเป็นทางการหลังจากที่บรรลุข้อตกลงและได้จ่ายค่าชดเชยให้กับสโมสรเก่าของแอชเวิร์ธแล้วนั่นก็คือ Brighton and Hove Albion ครับและมีผลโดยทันทีก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์กำลังจะเปิดขึ้นในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ นั่นหมายความว่าแอชเวิร์ธจะเข้ามามีบทบาทในการซื้อขายตัวผู้เล่นของนิวคาสเซิลอย่างแน่นอนนะครับ มาดูกันหน่อยครับแดนแอชเวิร์ธเป็นใครครับ ประวัติของชายคนนี้ไม่ธรรมดาครับ น่าสนใจมากๆครับแอชเวิร์ธเริ่มดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสโมสรเนี่ยตั้งแต่อายุแค่ สามสิบเอ็ด ปีครับเขาเนี่ยดูแลเยาวชนทีมปีเตอร์โบโรและเคมบริดจ์ยูไนเต็ดครับ หลังจากนั้นได้ไปเป็นผู้ช่วยของเอ็ดดี้บูทรอยกุนซือของทีมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนแล้วก็ก้าวขึ้นมารับตำแหน่งผู้อำนวยการเทคนิคเมื่อปี สองพันเจ็ด ครับ หลังจากนั้นครับ พอก้าวขึ้นมารับตำแหน่งผอ.เทคนิคของ The Baggies เนี่ยเขาเป็นคนวางโครงสร้างระบบเยาวชนของทีมครับ และผลงานที่โดดเด่นที่สุดของ แอชเวิร์ธ นั่นก็คือเขาได้ไปวางระบบให้กับทีมชาติอังกฤษครับ มีเอกสารตัวหนึ่งชื่อว่า England ดี เอ็น เอ ครับ นี่แหละครับ เป็นตัวที่ทำให้เขามีชื่อเสียงขึ้นมา England ดี เอ็น เอ ของ แอชเวิร์ธ มีโจทย์ใหญ่ๆ ห้า ข้อตอนนั้นก็คือ อังกฤษคือใคร อังกฤษเล่นอย่างไร อนาคตผู้เล่นของอังกฤษจะเป็นอย่างไร การฝึกสอนผู้เล่นอังกฤษต้องฝึกสอนอย่างไร และสมาคมจะช่วยเหลือสนับสนุนผู้เล่นเหล่านั้นอย่างไร สิ่งที่แดนแอชเวิร์ธให้ความสำคัญมากที่สุดครับ คืออะไรครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนจากรับเป็นรุก และรุกเป็นรับ พูดง่ายๆ transition ครับ เข้าใจสถานการณ์ในเกม ตอนไหนต้องเปลี่ยน ตอนไหนจะ pressing ตอนไหนจะถอยลงไปอุด ตอนไหนที่จะชะลอเกม ตอนไหนจะต้องเล่นเร็ว และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ หลังจากที่เขาได้มาวางโครงสร้างและทำตามนโยบายนี้มาได้ สาม ปี ผลที่ออกมาคือทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชน อายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี และ ยี่สิบ ปี คว้าแชมป์โลกทั้ง สอง ชุดนะฮะ นี่คือผลงานที่โดดเด่นที่สุดของแดนแอชเวิร์ธ และผมว่าเป็นประวัติที่น่าสนใจมากๆ ก็คือไฮไลท์ตรงนี้นั่นแหละครับ ที่ดูแล้วเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีความหวังกับนิวคาสเซิลขึ้นมาเลยนะครับสำหรับตำแหน่งผู้อำนวยการด้านกีฬาหรือว่าผอ.กีฬาสำคัญอย่างไรมีหน้าที่อะไรบ้าง คุณผู้ชมครับ หน้าที่ของผอ.ฟุตบอลเนี่ยจริงๆแต่เดิมเนี่ยผู้จัดการทีมหรือว่ากุนซือใหญ่เนี่ยเป็นคนทำทุกอย่าง แต่ผอ.
จะมาช่วยในเรื่องเจรจาซื้อขายผู้เล่น ต่อรองสัญญา เซ็นสัญญา เรื่องค่านงค่าเหนื่อย ประสานกับการเงินของสโมสร การตลาดของสโมสร แผนกเยาวชนของสโมสร และหน้าที่หนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการกำหนดทิศทางอนาคตของสโมสรนั่นเองครับ ทีมจะเล่นสไตล์ไหน จะดึงผู้เล่นแบบไหนเข้ามาถึงจะเข้ากับสไตล์ ผู้เล่นสไตล์ไหนถึงจะเหมาะกับทีม นักเตะของทีมต้องมีทัศนคติอย่างไร โค้ชต้องทำทีมแบบไหน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะร้อยเรียงไปด้วยกันนะครับ ทีนี้มันก็เป็นประเด็นสำคัญแล้วแหละครับ ว่าแดน แอชเวิร์ธกับเอ็ดดี้ ฮาวต้องทำงานร่วมกัน และผมตื่นเต้นตรงนี้มากครับ นั่นก็คือว่าการที่สองคนนี้ทำงานร่วมกัน แล้วสองคนนี้เป็นคนที่ต้องใช้คำว่ายังเป็นคนหนุ่มไฟแรงนะ ผมเชื่อแบบนี้นะฮะ มันจะทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยออกมาดูดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ แล้วนั่นแสดงให้เห็นว่าผู้บริหารของเราไม่ได้มองสโมสรที่จะประสบความสำเร็จแค่ในระยะสั้นครับ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ดึงเอานักเตะ big name เกรด A เกรด B บวกเข้ามาหลายๆคนทุ่ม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 เข้ามา เอาเงินซื้อความสำเร็จแบบรวดเร็ว แต่การที่แต่งตั้งแดน แอชเวิร์ธแปลว่าผู้บริหารของเรามองเห็น ระยะยาวครับ อยากจะประสบความสำเร็จในระยะยาว เพื่อนๆเห็นแมนซิตี้ไหมครับ คว้าแชมป์ลีกเยาวชนในอังกฤษแทบจะทุกชุด ไม่ใช่แทบแล้วครับ ทุกชุดเลยละครับ รวมไปถึงพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วย แมนซิตี้ใช้เวลากี่ปีกว่าจะมาถึงวันนี้ครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับ แฟนนิวคาสเซิลอย่างเราอดทนกันอยู่แล้วครับ อดทนกันมานานแล้วครับ ทนอีกสักหน่อยเพื่อแผนระยะยาวจะเป็นไรไป แต่ที่แน่ๆครับ การซื้อนักเตะที่จะเข้ามาเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ ผมเชื่อเหลือเกินว่าแดน แอชเวิร์ธต้องมีอะไร ซ่อนเราอยู่ และน่าจะเป็นไม้เด็ด ต้องมีตัวผู้เล่นเด็ดๆ เข้ามาเสริมทัพนิวคาสเซิลในซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน เพื่อนๆเลยครับ คิดเห็นอย่างไรกับการมาของแดน แอชเวิร์ธและการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับนิวคาสเซิลแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ ทั้งทาง Facebook และก็ YouTube สาลิกามาคุย Magpie Talk ยังไงก็ตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ อี พี หน้าจะมีเรื่องอะไรมาชวนคุยกันต่อ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ สวัสดีครับ